อืมๆไกลไปมั้ง ส่วนใหญ่เวลาคลิปที่เป็นคลิป ที่เรามาเตรียมอาหารให้น้องตรงเนี้ยนะ มักจะมี เอฟ ซี ชาวต่างชาติน่ะ เข้ามาคอมเมนต์ว่า ทำไมเราถึงไม่เตรียมอาหารให้น้องให้เสร็จเรียบร้อยซะก่อนแล้วค่อยเอาลงมาให้เขากินอะไรอย่างเงี้ย คือฉันก็อยากจะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เก่งๆนะ อยากจะไปอธิบายเขาว่า เออ บนบ้านเราอ่ะมันไม่สะดวกเตรียม เพราะว่าเวลาที่เราจะต้องมาสับหรือมาคลุกอ่ะ ถ้าเกิดว่าไปสับอยู่บนบ้านใช่ไหม มันก็จะกระเด็นเต็มครัวแบบว่า โอ้โห แล้วทำความสะอาดยากมาก เพราะว่ามันของพวกนี้มันมันเนาะ แล้ว อย่างเวลาที่เราเอากับเอาเอาหม้อข้าวอย่างเงี้ยมาเป่าพัดลมอยู่ข้างล่างให้น้องอ่ะ คือเราเป่าพัดลมก็ไม่ได้นาน แล้วเราถ่ายคลิปไปก็แค่สองสามนาทีสองสามวิอะไรสามวิสี่วิห้าวิอุ้ยแต่เวลาโดนด่านะโดนด่าสามวันแปดวันไม่จบ <laughs> คือแบบว่า สายเลี้ยงหมา spoil อ่ะ มันก็จะคนละสายแบบกับเราปะเราเลี้ยงหมาเป็นแบบหมาบ้านๆเนาะ เลี้ยงหมาบ้านๆอยู่กันแบบบ้านๆอยู่กันแบบชิลๆทำไมเขาไม่เข้าใจเรามั่งวะทำไมเขาจะต้องให้เราแบบว่า spoil แบบโอ้โหต้องแบบ คือทุกอย่างต้องเป๊ะเป็นมาตรฐานเป็นแบบ ถ้าเขาเป็นคนไทยนะฉันจะอธิบายกับเขาเลยว่าชีวิตไม่ต้องตึงมากก็ได้ดิ ตึงมากแล้วเหนื่อยปวดหัวมันใช้ชีวิตยาก เออ ไม่มีอะไรหรอกก็แค่อยากบ่นนั่นแหละ อยากจะให้แบบว่าเขาใช้เอ่อโปรแกรมที่แบบว่ามันสามารถแปลเสียงได้อะแล้วก็ฟังเสียงฉันว่าฉันบ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย แฮ่